ถือว่า รุกหนักมากๆนะฮะ ขึ้นมาขอถ่ายรูปกันบนเวทีกันเลยทีเดียวนะฮะ ไหนพี่สาวคนเมื่อกี้เป็นคนที่ไหนฮะ ไปไหนละ อยู่วัดแก้ว โอ้โห อยู่ไกลเนาะนะฮะ <laughs> แหวกขึ้นมาเป็นแดนเซอร์ให้ด้วย อะไรนะฮะ หมอลำ ขอหมอลำเหรอฮะ ผมไม่ใช่หมอนะสิ ผมเป็นนักร้องแม่ <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ มีช่อด้วย ของแม่ขวัญสระบุรี โอ้ยขอบคุณมากๆครับ
ดูแลลีโอด้วยบอกว่าอย่าให้ลีโอเสียใจ
โอ้ยขอบคุณครับ แม่ส่งกำลังใจมาให้นะ น่ารักที่สุดเลยนะวันนี้นะครับ อะไรฮะ อุ้ยให้ ให้ปืน เอาปืนฉีดน้ำ ให้ลูกรดน้ำดำหัวแม่แม่ เอาจริงนี่ โอ้โห ไหนเมื่อกี้มีใครบอกว่ายังไม่เปียกกันบ้างฮะ <laughs> ร้อนใช่ไหม ผมฉีดได้ไหมเนี่ย ฉีดได้นะ ได้ใช่ไหมเนี่ย จู่ๆก็ได้ของเล่น ไป ต้องฉีดข้างบนนะ เพราะว่าไม่กล้าฉีดโดนตัว เออ กลัวภาพไปโดนใจอะสิ โอ้โห วันนี้ อ่าทางนี้ยังไม่ได้นะ เอ้ยนู สงกรานต์นะครับผมวันนี้ โอมคาถาด้วยสิ คาถาอะไรฮะ คาถา โอมนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีไทยดีเยนดิวนะโมพุทธายะเพียง พอใจแล้วนะฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ เด็กๆวักมือเรียก เด็กๆชอบเล่นน้ำนะฮะ นี่ อ่ะ โอ้เด็กๆรอ นี่อะไรนะฮะ อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับโอ้ยหายากนะเนี่ย ขอบคุณมากๆครับโอ้ย อุ้ยขอบคุณมากๆครับ เป็นเกียรติมากครับวันนี้ ถ่ายรูปหน่อยได้ครับ อ่ะมามามานะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ โอ้โห น่ารักกันมากๆวันนี้ นี่ จ๋าถ่ายรูปให้หน่อย ได้ครับ ได้ครับ มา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 หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ เอาเพลงต่อไปเลยครับ เพลงนี้สนุกสนานกันไหมฮะวันนี้ อุ้ยวันนี้รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าร้องเพลงสนุกสนุกแล้วเห็นทุกคนเต้นกันน่ะ รู้สึก enjoy กันไหมฮะอะไรนะฮะ ไหวไหมครับ อันนี้ถามผมหรือถามแม่ฮะ ถามตัวเองใช่ไหมฮะ <laughs> ไหวไหมครับ ไหวครับอุ้ยวันนี้ แม่ไหวอยู่แล้ว ถามคนข้างๆหรือเปล่าฮะ บอกโอ้โหดูสภาพเสียง นะ <laughs> เชื่อนะครับ เห็นน้องๆน้องๆเตรียมดมเมื่อกี้อยู่ไหนฮะเมื่อกี้ไปไหนแล้วไปไหนกันแล้ว นี่อยู่ข้างหลังนะน่าจะพักผ่อนกันอยู่นะครับผม อะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะอ่ะเรามาสนุกกันต่อนะครับเพลงนี้อะไรนะฮะ อะไรนะ ขยี้ใจเหรอ สวยขยี้ใจ ขึ้นต้นยังไงนะแม่ อ้าวมืดตึ๊บผมก็ตึ๊บเหมือนกัน สาวกันตึมพรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพากระนบติ้งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเดวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสลันอ้าว โอเคมีเลยด้วยนะเมื่อกี้ อะไรนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่เอามาสนุกกันต่อเลยนะครับเพลงนี้นะฮะ ขอบคุณครับ เก่งมาก ขอบคุณครับ เอ้ยวันนี้ ไหนขอเช็คเสียงนะฮะ ขอเสียง อะไรดี บ้านรักน้องเร็วหน่อยเร็ว โอ้โห รู้แล้วฮะขอบคุณมากๆนะครับรู้แล้วว่ารักกันขนาดไหนนะครับวันนี้น้องๆโอ้โหจากโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับน่ารักมากมาอะไรฮะ อยากตามไปบ้าน อะไรนะ ท่อนละยี่สิบ พี่โบครับ สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน ได้แค่นี้แหละแม่ยี่สิบ หยอกเล่นนะ อ่ะอะไรฮะ
ขอเพลงคนแบกรักให้สอง
นี่ขอมาคนแบกรักให้มาสองร้อย คุณยายคิดถึงหนูมาก โอ้โหแล้วเป็นคนยอมไม่ได้สิ อย่าโอ้ ห้าร้อยขอบคุณครับอุ้ยน่ารักมากวันนี้ คุณยายมาไม่ได้อยากมาไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเพลงนี้ให้นะครับ โอ้โหแบกรักมาให้ด้วยน่ารักมาก เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเมื่อเราที่หมักไว้นานช่างหวานจับใจ ขอบคุณครับ โอเคแล้วเนาะ โอเคนะวันนี้